นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสีชัยมังคลานาคี สวัสดียาวยศ ขอให้โหดให้หนี อันตรายลาคี หายสวง เข็นควงหายสู่นี้ขอเข็นมี วินาศ บริษัทนี้ไกลพุทธาไปคมแพ้เดชาพุงมานทำบันดาลพันทีบขอให้หีบเสนีสังฆาติพุงหายเดชะยายพุงเขียนอย่าได้เป็นอันตรายสังจากสิ่งทุกข์ให้ยิ่งเทียมตน ใจกังวลเดือดร้อนสัพพะคอคอนหายเสียอาชในวันนี้ สีสีสิทธิมังคลาสุภาสวัสดีวิเศษ อาจิเรกไสสีสวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลายทั้งนรเทพานาคุตเทวบุตรเทพยุดาเย็นพรหมยมราชจาตุลาทั้งสี่ทุกที่พร้อมจากกวาลกับทั้งภูมิสถานเจ้าที่จึงพร้อมกันมาชมชื่นยินดี เชิญมังลาลาสีอันวิเศษ วันนี้พาเกตเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทผาทพร้อมเตียางทั้งนาวางขาดผู้ พร้อมกันอยู่ซ้อนล้อนอาทิตย์จรจันทลึกอังคารถึกมหาชัย พุธพหัสไปเป็นโยกสุขเสาได้อุตมาโชคพร้อมลัคนา วันนี้ตามตำราว่าได้ลืก ถึกน้อยชื่อว่าอุตมาราศีเป็นวันดีวันดีเทียมุตตาโชค อุตมาโยกอุตมาราชา อุตมาชัยยาอุตมาเสขาวันนี้เป็นวันลาพานลำเลิศประเสริฐมุ่งคุณปุ่นแปลงดีแต่งแล้วผ้าขวนแก้วยอกยอมา มีทั้งเท้าพญาเสนาและอมาตย์นักปราชญ์พร้อมมวลมาทั้งลุงตาและพ่อแม่เท่าแก่ละวงศาพี่น้องมาพร้อมสอนล้อนกันทวนนาไหลลั เทมา ทั้งหญิงชายและสาวบ่าวใจคือเท่ายินดีเพื่อจากบาสีเจ้านาค เจ้าจะได้พัดภาคห้องเคหาจากได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างพานวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาบ่มั่นเที่ยงหูบิดเงียงไปมาเป็นอนิจจาบ่เลิกแล้วบ่ได้ว่าเฒ่าแก่ชราผู้บังเกิดโลคาและพยาธิ บ่ได้ขาดจากมรณะเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดา เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแต่อยู่ในอุทรทองแม่ ลำบากแค่เหืองนานเขียละกันหนักดวงทองกินของเพชรแสบห้อนแม่ก็คอยเพียร เจ้าก็โยได้กำหนดสิบเดือนบ่ละบวนทวนทศมาส แล้วเจ้าก็พาดแถวออกจากท้องแม่มารดามุมทองมาเลิศแล้วลูกแก้วแม่เป็นชายฝูงตายายก็สมชื่นย่อยกยืนเจ้าออกมาล้างคนหาไม่ได้แล้ว จึงตัดสายแห่แพ้สายบือล้างคนถือบวยนำมาล้าง ล้างคนเอาผ้าผืนกวงมาตุ้มหอแม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกยกเจ้าใส่ในเผาแม่จึงเอาเข้าป้อนแลวันแลสามขาบอาบน้ำแลวันแลสามที่ แม่ก็ขัดสีและลูบไหลแม่ก็เอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีค่าคัน ว่าถึงฤดูปีใหม่มาฮอด แล้วฟ้าแผดห้องเสียงดังแม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกยกเจ้าใส่ในอู อุ้มสาสู่กินนม แม่ก็ชมลูกแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วพ่อแล่นไปมาตามภาษาเด็กอ่อนสะสนหน้าแล้วใหญ่เป็นคน คำกังวลขังแขนนักน่วงแน่นในใจคิดอะไรบ่แล้วคิดแค่วแท่วอยากไปบวชในศาสนาคิดถึงคุณบิดามารดา เป็นอันยิ่งเจ้าก็ยิ่งอำลา อุสาหาเข้ามาบวชสร้างพานุษเป็นสามเณรเขาก็เฮียนเสขาบทโทธธรรมได้แล้ว อายุได้ยี่สิบปีคักแน่ฝูงพ่อแม่จึงหาบอกศรัทธาถึงญาติพี่น้องตามพวกพ้องมิตรสหายบางพ้องศรัทธาหลายได้เสื้อสาดเป็นของอาบปูนอนบางพ้องมีศรัทธาได้จีวรและผ้าพาดบางพ้องได้ผ้าอาบทั้งไตด้วยใจใสสุดขนาดบางพ้องได้บาทและผ้าสบงบางพ้องได้ถุงและน้ำเต้า ไม่เท่าและขันตาละบาดมีตาและกองเข็มดินสอและบริขารบริโภค บางพ้องได้ตกถ้วยและคันที เล็กอย่างดีอันคมกากับทั้งเสือศาสตร์อาสนะทั้งขีลาและเมียงมากรู้หลากด้วยบริขารเป็นของทานลำยิง เพื่ออยากเห็นหน้าพระเจ้ามิงจอมไต ขอจะได้ทั่วละไว้ อยู่ในโลก ขอให้พ้นจากโศกโศกาให้ได้เกิดในตุสิตาลำเลิศเมืองแก้วเกิดนิรพานเป็นที่สุขสำราญลือเดชขอให้พ้นจากทุกขเวทโย สวัสดี สัตธรรมาวุฒิธรรมทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนาสุขาภละอโลคยาทวนหาปฏิภาณาทวนหกอธิปไตยาทวนเจ็ดเสด็จเข้ามารักษายังขันธาสันดานแห่งเจ้า ตราบต่อเท่าห้าพันภาวสาก็ขาทน ไสโยสามที ไสโยไสโยไสโย สีสีสุมังคลาสุขาสวัสดี บาดนี้คอยจะเชิญเอาขวัญสมศรีเจ้านาคมาเต้า คอยจะเชิญเอาขวัญนาคเจ้าเข้ามาโฮมอาชในวันนี้ มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญจะไปอยู่น้ำน้ำป่าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญจะไปอยู่ในหน้าต่างดาวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปนำท่านอีสวนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปชมเพลินสาวน้อยก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มาเยอะขวานเอ้ย เจ้าอย่าได้ไปสมชานีไก่ขันแก้วแก้วอยู่ผู้หาอย่าได้ไปสมถ้วยคำและเนื้อเถื่อนอย่าได้ไปเป็นเพื่อนฝูงผี ควรเจ้าไปเดินคีรีนอกเขตควรอย่าไปเดินประเทศเที่ยวทางไกล อย่าได้ไปหลงไหลสมพงไพ่และป่าไม้อย่าได้เล่นน้ำหมูลิงลม อย่าได้สมลิงข้างเท่าหมูนกเขาและเสือสิงห้วยกระทิงและแหดสางอย่าได้หลงเขาเทือนกวงทำหมูผู้หาทั้งวังป่าและสาใหญ่ซึ่งซอยใส่มายา อยู่ตะการงามสะผู้ผักบุงและบัวทองสมเกษตรหอมห่วงเฮา ขวัญนาคเจ้าจงเข้ามาห้อมอาจจะในมือนี้วันนี้ ให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อให้มาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีความกังวลและเดือดร้อนอย่าได้คืดข้างขอนเฮือละไทยให้เจ้ามีเฮียนพระวินัยปิฎกคาถาไข่เฮืองหอดห่วงแกงหอดโซดาให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่ง เป็นเจ้านางพิจารณา ขอให้มีอายุยืนนานเป็นสมภารยศกวงอยู่สืบสร้างในธรรมยัตตาโลธรรมาวัฒมติอายุวันโนสุขังพลังขอให้มีอายุยืนได้ห้อยขวบภวัสสามิเลชาเฮืองอาจชนะภาแพ้ผงโมโพยภัยอย่าได้มีจังให้มาเบียดอย่ามีผู้เขียดและหึงสาให้มีใจกลัวหน้ายิ่งกลัวเก่า จงให้ได้เป็นเจ้าผ่านทางยศปรากฏเรื่องลือชาในศาสนาของพระพุทธเจ้า ให้มีเดชะเหมือนดังแสงสุริยะอาทิตย์ประสิทธิ์เตโชวโลทลาธิราชเป็นนังธิราชท้าวผู้มิน ทั้งแดนดินอวยอ่อนน้อมทุกท่านสาวสาธุการมาอวยทานชมเสื่น ยกยืนให้ของดีย่อเองข้าสุรีตั้งต่อคิดหอดหอสมพานถวายอาการทุกเมื่อเรื่องเหือแก้วเงินแห่บูชาแต่ทุกคำเศร้าตับต่อเท่าถึงชีวังให้มีหวังของสืบสร้างทุละอ้างสามประการเฮียนกรรมฐานในที่ทวน ได้ครบล้วนทุกอันแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ให้เจ้าหู อย่าได้หัวคิดผู้ทรงปัญญา มีสมัติค่าเพียงพำพร้อมใจอ่อนน้อมในธรรมเจ้าอย่าคิดนำทางโลกขอให้พ้นจากโศกโศกาให้เจ้ามีความสุขขา
สิเป็นหยัง
อย่าเดือดร้อน
บ่เป็นหยังผูกรอด
ทุกคำเศร้า
บ่เป็นหยังผูกเลย
บ่ขาดคา สยตุภวังสลมังคละสยมหามงคล สุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้า ทุกประการเถิด ใจโยสามที่ ใจโย ใจโย ใจ โย อืมบายสีสู่ขวัญเฮาก็จบลงไปแล้วว่า